เฮ้ย ฉันกลัว มานี่ฉันรับเอง ฮัลโหล
โทรหา Skibidi toilet ทำไม พวกแกต้องตาย อยู่แถวนี้สินะ
ฮ่าเข้าไม่ได้ละสิ
เฮ้ย ใครบอกว่าฉันเข้าไม่ได้ล่ะ ฉันลอยได้ด้วย
วันนี้เราออกไปเล่นอะไรกันดีนะ นี่ใบหยกเราออกไปเล่นอะไรกันดีอะ
เออไม่รู้สิ ลงไปข้างล่างก่อนมา
ก่อนจะออกไปเล่นก็หวีผมหน่อยสิใบหยก เราลองโทรหา Skibidi toilet ไหมที่กำลังฮิตๆน่ะ จะบ้าเหรอ เขาก็บอกอยู่ว่าเบอร์นั้นน่ะมันเบอร์ปลอม ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้หรอก แต่ฉันเชื่อนะว่า Skibidi toilet น่ะมีจริงโอ้ไร้สาระ มาเดี๋ยวฉันลองโทรดู เบอร์นี้แหละ 098732 นี่ โทรติดอยู่นะ แต่ไม่มีคนรับอ่ะเฮ้ยสงสัยของปลอมแน่เลยเนาะ เฮ้ย รับเลยใบหยก แต่ฉันกลัว มานี่ฉันรับเอง ฮัลโหล
โทรหา Skibidi toilet ทำไม พวกแกต้องตาย
เขาพูดอะไรอ่ะเฮ้ย เขาบอกว่าเขาจะฆ่าเราอ่ะ แต่ว่ามันคงไม่รู้หรอกว่าบ้านเราอยู่ไหน เสียงเพลงอะไรอ่ะ เธอได้ยินไหมปิ่นมุก ฉันได้ยินน่ะ
อยู่แถวนี้สินะ อยู่ไหนเอ่ย เอาเจอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยปิ่นมุกรีบไปปิดประตูรั้วหน้าบ้านแล้ว
ไม่รอดหรอก
เฮ้ย ฮ่าเข้าไม่ได้ละสิ
เฮ้ย เฮ้ย ใครบอกว่าฉันเข้าไม่ได้ล่ะ
เฮ้ย
ฉันลอยได้ด้วย
เฮ้ย อย่าทำอะไรพวกหนูเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะ
หนูโทรไปหา Skibidi toilet แล้วเขาบอกว่าเขาจะมาบ้านเราค่ะ และเขาบอกว่าจะฆ่าพวกเราด้วยค่ะคุณแม่
ฮะลูก ทำไมลูกทำแบบนี้อะโทรไปหาคนแปลกหน้าได้ยังไง ต่อให้จะเป็นเบอร์จริงหรือไม่จริง เราก็ไม่ควรโทรนะลูก เพราะเบอร์โทรน่ะสามารถทราบที่อยู่เราได้ เขาก็เลยมาหาเราแบบนี้แหละ
นั่นแหละลูกเธอถึงต้องตาย
ไว้ชีวิตลูกฉันเถอะ ฉันจะสั่งสอนลูกไม่ให้โทรเบอร์มั่วซั่วอีกแล้ว จะไม่รบกวนคุณอีกแล้ว Skibidi toilet
ก็ได้ก็ได้คราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกล่ะเฮ้อฮ่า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 
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนัก จนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ